สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าจะกินส้มตำก่อนค่ะ ไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนมาจ้า มากินส้มตำ
เปิดไว้ก่อนค่ะ จะบ่มีเวลา อัดไว้ก่อน
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าจะกินส้มตำก่อนค่ะ ไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนมาจ้า มากินส้มตำ
สิบ่ว่างเลยค่ะพี่น้องจ๋า ตำบักพริกแห้งเนาะค่ะ น้ำปลาร้านุ่มๆ ไหมคะทุกคนจ๋า ตำบักพริกแห้งเนาะค่ะ น้ำปลาร้านุ่มๆ ไหมคะทุกคนจ๋า ส้มตำตำเองนี่แซ่บขนาดค่ะพี่น้องจ๋า แกงเห็ดมื้อวานเหลือค่ะ เฮาก็กิน เฮาก็เพิ่มพลังค่ะ เฮาสิเฮ็ดงานเลยเด้อ ตำบักพริกแห้งเนาะค่ะ น้ำปลาร้านุ่มๆ ไหมคะทุกคนจ๋า ตำบักพริกแห้งเนาะค่ะ น้ำปลาร้านุ่มๆ ไหมคะทุกคนจ๋า
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าจะกินส้มตำก่อนค่ะ ไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนมาจ้า มากินส้มตำ
เปิดไว้ก่อนค่ะ จะบ่มีเวลา อัดไว้ก่อน ชิมเห็ด
ขันเด้อค่ะพี่น้องจ้า แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง
ตำบักพริกแห้งเนาะค่ะ น้ำปลาร้านุ่มๆ ไหมคะทุกคนจ๋า
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าจะกินส้มตำก่อนค่ะ ไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนมาจ้า มากินส้มตำ
ถ้าเฮ็ดงานแล้วก็สิบ่ได้เปิดเบิ่งเฟซบุ๊กนะคะพี่น้อง แซ่บไหมคะ ตำเองแซ่บๆ แกงเห็ดมื้อวานด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าจะกินส้มตำก่อนค่ะ ไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนมาจ้า มากินส้มตำ
คำใหญ่ๆ เนาะค่ะ ส้มตำตำเองนี่แซ่บขนาดครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าจะกินส้มตำก่อนค่ะ ไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนมาจ้า มากินส้มตำ
ส้มตำตำเองนี่แซ่บขนาดครับพี่น้องครับ แซ่บไหมคะ ตำเองแซ่บแซ่บ ก็เฮ็ดมื้อวานดูแล้วค่ะ เปิดไว้ก่อนค่ะ จะบ่มีเวลา อัดไว้ก่อน ปวดหัว ปวดหัว บักแตง คำใหญ่ๆ เนาะค่ะ ปวดหัว บักแตง ถ้าเฮ็ดงานแล้วก็สิบ่ได้เปิดเบิ่งเฟซบุ๊กนะคะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าจะกินส้มตำก่อนค่ะ ไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนมาจ้า มากินส้มตำ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าจะกินส้มตำก่อนค่ะ ไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนมาจ้า มากินส้มตำ
ปวดหัว ปวดหัว บักแตง ส้มตำตำเองนี่แซ่บขนาดครับพี่น้องครับ
ขันเด้อค่ะพี่น้องจ้า แซ่บนะคะพี่น้อง
ชิมเผ็ด